พี่ไม่ได้มีรุ่นมีโต แต่นี่ก็น้องก็โตส่วนน้องไม่มีเงินแล้วน้องไม่ต้องมาช่วยพี่เอาค่าคอนโด อยู่กับพี่น่ะมันลำบากนะรู้ว่าน่าจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน่าจะทนกับพี่ไม่มีตังค์แล้วอยู่กับพี่ก็ส่งไม่ได้แต่กระเป๋าก็ไม่ได้เยอะแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่น่ะมันลำบากนะรู้ว่าน่าจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน่าจะทนโห4 โมงเช้าพระมาแล้วยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น ไปเมากับพี่ใบยังไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่มพี่ไม่ชอบคนหาเรื่องนะพี่ชอบคนเต้นละบัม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 บลาลาลัมบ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 ลาลาลัมบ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 ัม พอมีเงินเป็นหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดโอ้ยลือไปลืมรับประปาด